ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะคะ ก็ วันนี้เดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนเดือนวันแม่ สิงหาคมนะคะ แล้วก็ขอบคุณช่องพี่โหน่ง dadmom นะคะ ที่ให้เกียรติมา ร้านเครื่องเสียง MC นะคะ เบสมันเพิ่งจะทำไง
ฮะ
Sub Active เนี่ย
อืม
มันทำขึ้นมาระหว่าง สิบห้า กับ สิบแปด
นี่ฮะ
ไทยทำไทยใช้ไทยดูแลอีกแล้วนะคะ โดยฝีมือคนไทยสร้างผลงานให้กับคนไทยได้ใช้นะคะสำหรับตู้นะคะที่ MC ได้นำเสนอออกมาก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะคะว่าเราเน้นด้านบริการนะคะ ตู้หลากหลายของ MC มีอยู่มากมายนะคะ ก็ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่ามีดอกลำโพงอะไรก็สามารถที่จะนำมาแล้วก็ประกอบเข้ากับตู้ได้ แล้วก็สูตรของ MC ของเราก็หลากหลายอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เครื่องเสียง MC นะคะ ที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะคะ อ่า ในวันนี้ก็มีเป็นพิเศษอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้พบกัน นานหลายเดือนนะคะก็ถือเป็นโอกาสพิเศษแล้วกัน
นะ
เพราะว่าก็โดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อเราเห็นว่าเดือนไหนที่สำคัญหรือว่า ให้ความ ให้ให้ความพิเศษกับเดือนนั้นๆ เราก็จะมี จัดออกมานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆของวันแม่ก็ไม่ต้องรีบอะค่ะนะคะ เพราะร้านเครื่องเสียง MC เราก็ตั้งอยู่ที่สนามหลวงสองอยู่แล้วนะคะดีกิจกรรมดีๆที่มาบอกกันในวันนี้
อยู่ นะ นี่ผมไม่ได้มานี่รู้สึกจะเกือบปีเลยนะ
อ่า
ได้ไหม เนาะน่าจะประมาณประมาณปลายปีนะปลายปีที่แล้ว
ได้เพราะพี่โหน่งไม่ว่างไง ใช่พี่โหน่งไม่ว่างนะคะ
เนาะ
พี่โหน่งอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลนะคะไม่ได้อยู่แถวนี้เลย
นี่นะฮะ แล้วผมมาเห็นนะผมยังตื่นตาเลย เห็น
เหมือนก็อยู่ฝั่งพระนครกับฝั่งธนเลยนะ
ใช่ เห็นตู้เยอะเลยนะ นี่วันนี้ผมโอ้โหแบบ
อ่า
เนี่ย
ก็ก็คือกิจกรรมที่เรากำลังจะบอกนี่แหละค่ะพี่โหน่ง
แบบ อันนี้นี่โอ้โหนี่ตู้นี้ทำมาอันนี้ทำมารองรับสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะนี่ตู้ไซส์นี้นี่ขายดีมาก
ใช่ อ่าตู้คอลัมน์
ที่ที่เป็นอะไรสองจุดหนึ่ง
ใช่สองจุดหนึ่งก็ยังทำอยู่
ใช่ไหมแล้วตอน ตอนนี้ทำเป็นคอลัมน์ด้วย
นะคะ ใช่
เห็นบอกว่า
คอลัมน์ตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
เห็นบอกว่าทำกันไม่ทันเลย
ก็
ปัญหาของเราไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะไม่ใช่แบบว่า ไม่มียอดแต่ว่าทำไม่ทัน
อ่า
ทำไม่ทันทำไงให้ทำทันดี
ก็ก็ลูกค้า
นี่ นี่ไง
อ๋อเครื่องใช่ไหม
ได้ได้ผู้ช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยใช้ใช้ ซี เอ็น ซี มาตัดแล้ว
ใช่
นะ ก็คือว่าได้ได้เขาเรียกว่าได้อะไรนะเนี่ย
ผู้ช่วย
อย่างเงี้ย
ครับ
มันแม่น
ครับ
ก็คือว่าออกมาร้อยตัวก็คือเท่ากันร้อยตัว
แม่นแม่นยำ แม่นยำแล้วก็ได้มาตรฐานด้วย
แม่นยำ ไม่ได้ใช้มือเลื่อยแสกแสกแสกแล้ว
ใช่ครับ มันก็จะเร็วๆนิดนึง
เนาะหรือ อันนี้คือเครื่อง ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเราจะมา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันอีกคลิป
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะ
เต็มๆเลย
ได้ครับ
ลึกในรายละเอียด
นะเจาะลึกเครื่องซี
ครับ
เอ็น ซี ติดตามช่องผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู
เครื่องเครื่องโดยคนไทยทำด้วย
นี่นะฮะก็คือโอ้นี่พัดลมเขานะเย็นฉ่ำเลยนะเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้พัดลมอย่างนี้นะเนี่ยแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์วัดออกมาเป็นมิลลิเมตรเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีผิดพลาดเลย
ได้เลยสำหรับตู้ high-end ที่กำลังจะซ่อมหรือว่า
ฮะ
ผุยุ่ยเปื่อยไม้ที่ไม่ดีแล้วเอามาสร้างใหม่
อ๋อ หมายถึงว่าตู้ตู้ลำโพงแบรนด์ต่างประเทศ
เครื่องนี้ทำได้เลย ใช่
high-end เลย
ถูกต้อง เดี๋ยวมันจะมีให้ดู
แบรนด์ แบรนด์ของอเมริกาแบรนด์ของยุโรป
อ่า
อย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างแบรนด์ดังๆ เจ บี แอล Bose
อ่า
หรือไม่ก็เป็นพวกอะไรนะอ่า Infinity
ใช่
อ่า
ต้องพวกเนี้ยค่ะ
ไอ
มา
คือไม่ได้เลียนแบบเขาแต่ว่าของเขาเสีย
มาหมดเลย ใช่
ตอนเสียปุ๊บของเขาไม่มีไม่ไม่มีรุ่นไม่มีรุ่นนี้หรือว่า
ไม่มีบริการที่จะทำอ่า
เปลี่ยนตู้
เปลี่ยนตู้
เราสามารถทำตู้ทดแทนให้
ใช่ใช่เราก็สร้างตู้เหมือนกับของเดิม
ก็คือตู้ที่ผุแล้ว เราจะสแกนแล้วก็เขียนลงไปในคอมพิวเตอร์
ใช่
แล้วก็ทำตู้ให้เหมือนของเดิม
ใช่
เราจะ
ภายในกั้นยังไงทำยังไงมีลิ้นยังไง
ฮะ อ๋อ เราสแกนถึงภายในเลย
มันสามารถทำใช่ ถูกต้อง
หมายความว่าเขาต้องเอาตัวอย่างตู้มา
ใช่
นะฮะแล้วก็ทำให้ใหม่เลย
ใช่
โอ้โหแล้วก็ใส่
เหมือนเป๊ะเลย ตอนนี้ก็จะเหมือนเป๊ะเลยแล้วก็จะใช้กันใช่ค่ะใช่
ใส่ดอกเก่าให้เขาเลย โอ้โหนี่
แล้วก็จะได้เสียงที่เหมือนเดิมนะคะ
นะฮะ อืม
สิ่งสำคัญก็คือตู้ high-end พวกนี้เสียงเป็นสิ่งที่สำคัญ คือเสียงจะต้องเหมือนเดิมด้วย
มันข้างข้างในนะ ข้างในมันจะมีแบบ
ใช่
ขดเป็นก้นหอยมั่งเป็นไม้สลับ
ใช่บางทีก็เป็นเขาวงกตมาเลยอ่าเราก็ต้องผ่าออกมาแล้วก็มาดูใช่
อ่า เราจะผ่ามาดู ก็คือตู้ที่เขาผูกก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
เนี่ยผูกๆก็จะเอามาดูเลย
อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูว่างานสร้างของคนไทยเป็นยังไง
อืม โหนี่โบ๊ทเลยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูงานสร้างของคนไทย
ตู้โบ๊ท
อันนี้คือผ่าออกมาแล้ว
อืม แล้วเราก็ทำทดแทนให้อย่างเงี้ยทำได้หมดเลย
ใช่ ข้างในเนี่ยพี่โหน่งเชื่อไหม
ฮะ
ว่ามันทำลำบากมากนะไม่ใช่ทำง่ายๆนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ เขาออกแบบมานะ
ใช่
ก็คือเราก็จะแก้ไขให้เขา
อืม
แล้วก็ให้เขาได้
ไม่ใช่แก้ไข เราจะสร้างตู้ขึ้นมาใหม่เลย
ทำอ๋อสร้างใหม่
ใช่
เนาะก็แล้วก็ใส่ลำโพงดอกเก่าให้เขา
ใช่
แล้วก็เอาบอร์ดเก่าที่ของมัน
ใช่ ทุกอย่างเลย อุปกรณ์ถ้าใช่
เฉพาะตู้อย่างเดียว อือหือ
ก็ต้องค่อยๆแกะด้วย พวกนี้ก็ต้องใช้ใช้ความละเอียดอ่อนด้วย ในการแกะอุปกรณ์
ฮะ
ทุกอย่างต้องระมัดระวัง
อืม โหที่เขาใช้ผูกกันขนาดนี้เลยเนาะคือบางทีมันด้วยอายุมันที่ห้าสิบหกสิบปีขึ้นไปเนาะ
ใช่ อืม
บางทีสามสิบปีเนี่ยลำโพงดีๆของเขาก็เสียดายเนาะเขาอยากได้ที่มันเป็นเหมือนเหมือนเก่า
ใช่ เขาเสียดายใช่อืม
เนาะ
แล้วเขาฟังมาจนเคยเคยหูแล้ว
ฮะ
เคยกับหูเราด้วยไง
แล้วก็มีตู้ที่ MC คิดเองขึ้นมาเองอีก เป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งด้วย แล้วก็เป็นเครื่องเสียงภายในบ้านด้วย
ใช่ใช่
ที่เห็นตู้ๆอย่างเงี้ย
อ่า วันนี้เราเปิดตัวจะไม่ได้เปิดตัวแบบจัดชุดเห็นไหม
ใช่ไหมฮะ
เพราะเรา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 คิดว่าถ้าจะต้อนรับพี่โหน่งทั้งทีก็จัดชุดมันจะน่าเบื่อเกินไป
อ่า
แล้วก็แต่ตู้บลูทูธยังมีอยู่นะคะ
ตู้บลูทูธมีอยู่
อ่า
ตู้บลูทูธที่ที่ที่ตอนนั้นขายดีมากเลยนะ
เรา ก็ยังเป็น สองจุดหนึ่งตอนนี้จะเหลือ
สองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง ละ
สองจุดหนึ่ง
อ่า
อ๋อมีซับด้วย
ใช่
แล้วก็มีลำโพงอีกสองชิ้น
อ่าใช่
แต่ก่อนตู้บลูทูธมันมีแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ป่ะ มีลูกเดียว
อ่ามีใบเดียว
อันเดียว
ใบเดียว
แล้วมีลำโพงแยกเป็นซ้ายขวา
อ่า ก็จะเหลืออาจจะเหลือตู้วินเทจ
ตอนนี้เราจะ เป็น สองจุดหนึ่งเลย
รุ่นเดียว ตู้ ตู้วินเทจใบเดียว
โอ้โห นี่ติดตามชมเลยนะฮะ
อ่า
เนี่ยวันนี้ผมมาอัปเดตให้นะ หลังจากที่ไม่ได้มา
ใช่
เป็นปีนะ เราจะเห็นได้ว่า โอ้โห นี่เขาทำลำโพงเตรียมไว้รองรับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ลอยกระทงอะไรนะ
ใช่
เข้าพรรษาออกพรรษา
อ่าล่าสุดนี้วันแม่
มารับที่นี่ได้เลย เนาะวันแม่แต่คลิปผมเนี่ยอาจจะออกวันพ่อ
อ่า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะนะ เดี๋ยวผมแซงคิวให้เลย
อืม
ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปจัดคิวก่อน
แล้วแต่พี่นงแล้วแต่พี่นง
นะ อ่า แล้วก็ติดตามช่องผมไปเรื่อยนะ แล้วผมจะทำคลิปให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างเนาะแล้วโดยเฉพาะ
อ่า ใช่
ซี เอ็น ซี เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะผ่า ซี เอ็น ซี ให้ดูเลย
อ่า
ผมจะให้เขาเขียนแบบและตัดให้ดูเลย
ใช่ เดี๋ยวมาดูเครื่องท็อปเครื่องท็อปของ
หนึ่งชิ้น
ซี เอ็น ซี
เครื่องท็อปเป็นไงฮะ
เครื่องท็อปก็คือตัวเนี้ยรุ่นท็อปเลย
เหรอ
อ่า
ขายด้วยเหรอฮะหรือว่า เอ็มซีขายด้วย
ขายด้วย ขายด้วย
เอ็ม ซี ขายเครื่องซี
นี่มี
เอ็น ซี
ใช่
จริงๆ
นี่ไงคนขาย
โอ้โห หมายถึงว่า
แล้วก็เป็น เป็นครูสอนด้วย
สอนด้วย
ก็คือบริการก็คือสอนไปในตัวด้วย
หมายความว่าขายขายเครื่องให้คนที่เอาไปทำไม่ไม่ใช่เฉพาะงานลำโพง
สร้างรายได้ต่อยอด
งาน อย่างนี้ก็ได้
ใช่
แล้วก็ตอนขายเครื่องไปก็บริการสอนให้จนทำเป็น
ใช่ เนี่ยค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็บริการหลังการขายซึ่งไม่เหมือนใครด้วย
โอ้ไม่ใช่ตัดลำโพงอย่างเดียวนะ มาตัดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อ่า ฉลุค่ะ ฉลุ มันจะเป็นฉลุ
อ๋ออันนี้คือทำจาก ซี เอ็น ซี เหรอ
ใช่
ผมนึกว่าผมคนเขาใช้เลื่อยฉลุแล้วตะไบขัดนะเนี่ย
<laughs> อันนี้จะยากไป
<laughs> นะ
จะยากไป
อ่า ไม่เป็นไร ก็คือตอนนี้เอามาใช้ในงานลำโพง
อ่า
จะเห็นได้ว่าทุกอย่าง
อันนี้งานลำโพงนี่ยังแค่ basic นะ
เป๊ะหมด เบสิก
basic
มียิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้เออ
แล้ว มันต้องใหญ่ขนาดนี้ เล็กๆกว่านี้มีไหมฮะ
ไม่ได้ เพราะว่า
ฮะ
แผ่น แผ่นไม้แผ่นไม้อะคะ
อ่าฮะ
มันต้องเท่ากับแผ่นไม้อัด
อ่าฮะอ๋อ
อ่า แล้วเวลามันตัดทีเดียวมันก็ตัดชื่อไปเลย ทั้งแผ่น
อ๋อ คือเราไม่ต้องมานั่ง คือแต่ก่อนต้องต้องต้องมีเลื่อยเราต้องไถเลื่อยไถอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องมานั่งนั่งเลื่อยอ่าไม่ต้องมานั่งใช้เครื่องเลื่อย
อันนี้มันทำให้เลย
อ่า
อู้ทันสมัยนะเนี่ย
ไม่ต้องใช้เลื่อยวงเดือนละ
โอ้โห ถ้าเกิดใครยังมีธุรกิจอย่างนี้นะ อยากต่อยอดนะ
ใช่
ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ได้เลย แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วย
ใช่ค่ะ มันสามารถที่จะออกแบบรถแคป รถกระบะ รถตู้
ไอ้ลำโพงนะ
ขอโทษค่ะ อืม
เขียนในคอมพิวเตอร์
ใช่เขียนในคอมพิวเตอร์
อืม
สามารถออกแบบได้เลย เป็นลวดลายได้เลย
อ่า นี้เรามาดูของเราต่อลำโพงนี่ อันนี้ที่เตรียมไว้คือ อันนี้เป็นเป็น
อ๋อเราลืมกิจกรรมวันแม่ไปแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นคอลัมน์ใช่ไหม
<laughs> อันนี้ อันนี้ค่ะที่บอกเอาไว้ว่าเนี่ยยังรอที่จะประกอบ ก็คือตู้ยังเป็น
อ่า
สองจุดหนึ่ง ยังมีอยู่
ครับ
สองรุ่น เห็นไหมคะ
แล้วดอกอย่างเงี้ย
ซับหกนิ้ว
ดอกพวกนี้จะใช้ดอกประเภทไหนฮะ
เอ่อ ดอกของ เอช เค อะค่ะ ที่นิยมกัน
เห็นเห็นบอกว่าใช้ของโบ๊ทด้วย บอส โบ๊ทไปได้มาจากไหนนี่
โบ๊ทก็
เดี๋ยวผมจะไปสแกนให้ดูนะใครใครที่อยากได้ไปดูคลิปต่อไป
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันใช่ใช่
คือมันจะมี
ดอกละแค่ สองร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
เอาลดราคาให้
ดอก อะไรนะดอกลำโพงนะ
สองร้อยห้าสิบ ดอกโบ๊ท
แล้วจะได้อะไรเนี่ย สองร้อยห้าสิบ โบ๊ทนะ เห็นบอกว่าเอาไปใส่เบนซ์เลยนะ
ได้ ใช่
ไปเหมามาจากโรงงานเลย
ได้แบ่งปันไงได้แบ่งปันใช่
ไปคล้ายๆกับไปประมูลมาจากโรงงาน
อ่า
แล้วได้มาเป็นลัง
อ่าใช่ เดี๋ยวเราได้แบ่งปันกันแน่
ดอกโบ๊ทคู่หรือว่าดอกละ
ดอกละ
ดอกละแสดงว่าคู่ละห้าร้อยเอง
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูกัน
มีถึงพันไหมเนี่ย
ไม่ถึง
<laughs> อย่างนี้ต้องพันดอกเลยนะ เพราะต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องระดมสั่งแน่นอนนะฮะ
อ่า
เพราะว่าถูกขนาดนี้ดอก
อ่า
ดอกโบ๊ทเลยนะ
ใช่
บี โอ เอส อี นะ
ค่ะ
นี่ แล้วไอ้พวกนี้คือคอลัมน์ใหญ่นะตัวนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้ไปลองฟังเสียงกันด้วย
ค่ะ
นะ อันนี้ให้ดูก่อนนะฮะ อันนี้เป็นซับ มีทุกขนาดเนาะ
อ่า ทุกขนาดที่เรากำลังจะนำไปสู่กิจกรรมดีๆของวันแม่
ฮะ เห็นบอกจะลดราคาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกเลยคือไม่ใช่ลดราคาหูมันเชยเกินไปละ
อ่า
คือ
เกินเกินนิดเดียวอ่า
เราจะให้ เราจะให้ลูกค้าเป็นผู้กำหนดราคา
แปว
แหม
ยังไงเอ่ย คือคือ
ลดราคามัน โอ้โห
เดี๋ยวนะตู้ ตู้อย่างนี้ขายเปล่าป่ะฮะไอ้อย่างนี้ก็ขายเปล่าเหมือนกัน
มันมันธรรมดาไปอ่ะ ขาย ขายเปล่า ขายเปล่า
ตู้อย่างเงี้ย อย่างสมมุติคน
ขายเปล่า
คนอยากจะซื้อไปใส่ดอกเองก็ได้
อ่า แต่ในลักษณะกรณี เอ่อ ยกตัวอย่างละกัน ลูกค้ามีดอกลำโพงอยู่แล้ว เอา เอา เอาที่ลูกค้ามีดอกลำโพงแล้วกัน
ฮะ
แล้วอยากจะหาตู้เปล่าดีๆ
ฮะ
แต่ราคาที่ตัวเองมีเงินในกระเป๋าพออ่ะ
อืม
พอที่จะซื้อเลย ควักตังจ่ายปุ๊บเลย
อ่า
อ่ะ ใบนี้ยกตัวอย่างนะคะ ใบนี้ สิบนิ้วซับ
อ่า
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไม้อัดทั้งหมด
ไม้อัดเนี่ย
อ่า ไม้อัด
นะไม่ใช่
นะคะ
particle นะ
อ่า แล้วมีตะแกรงเหล็กใส่ให้เรียบร้อย
ไม้ไม้อัดไม้อัดแท้
อ่า
ไม่ ไม่ใช่ไม้ เขาเรียก เขาเรียกอะไร
ไม้อัดโดนน้ำได้อ่ะ
อ่า ไม่ใช่
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่า
ไม่ใช่ที่โดนน้ำไม่ได้อ่ะไม่ใช่
particle laminate
particle ไม่ใช่
อ่า laminate
เอ็มดี เอฟ ก็ไม่ใช่
laminate เหมือนเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
อ่า
ไอ้อย่างเงี้ย ที่หลุดหลุดอันเนี้ย เนี่ย
อันนั้นมันอ่า particle particle
เนี่ย เนี่ย อ่า เนี่ย particle เนี่ย เห็น เห็นภาพชัด
อ่าไม่ได้พูด
ไม้อาจจะเป็นชั้นๆอย่างงี้
ใช่ใช่
เนาะเหมือนกีตาร์ผมอ่ะ เขาเรียกว่า solid
ใช่ ไม่อัด
เนาะ
อ่ะ อันนี้ก็คือมีอุปกรณ์ให้ครบ มีแผ่นเพจ มีต่อสายให้เรียบร้อย
อ่า แผ่นเพจหมายถึงที่ใส่ข้างหลังนะฮะ
นะคะ
แล้วก็ต่อสายไอแผ่น
อ่า อ่า
แยกอะไรนะ แยกเสียงอ่ะแผ่นวงจร
ใช่ ใบเนี้ยพันสอง
อ่า คราวนี้ลูกค้ากำหนดเอง
อ่า
ผมอยากได้สัก
สมเหตุสมผลในราคาที่สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผล นะไม่ใช่คุณบอกว่าผมอยากได้ร้อยหนึ่ง
อ่า
คุณเอาเพจไปแล้วกัน เอาจุกไป
ใช่ไม่ได้
นะ
อ่ะ
สมเหตุสมผลผมบอกว่าโอเคเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่พันสอง
พันสอง
ผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะสัก
กระเป๋ามีเงินเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ได้
น่า
ยกไปเลย
วันนี้พกมาขออีกห้าสิบบาทขอค่ารถกลับบ้าน
เอาไปเลย
สมเหตุสมผล
ใช่
นะแต่ถ้าวันนี้ผมมีห้าร้อย
ได้ เอ่อขออีกหน่อยได้ไหมสมเหตุสมผล
อ่า
สักเจ็ดร้อย
ใช่ไหม
อ่า
โอ้โหเอาอย่างนั้น
อ่า
อันนี้คือ
ลูกค้าเป็นผู้กำหนดราคา
กำหนดราคาสมเหตุสมผล
อ่า ใช่ คนซื้อกำหนดราคาเองนะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
อ่า
แอล แอล เจ็ดเจ็ดร้อยโอ้โหเจ็ดร้อยนี่ก็
เนอะ
L แล้วนะ
คนซื้อ คนซื้อกำหนดราคาเองนะอ่า
อ่าแต่ต้องสมเหตุสมผลนะอย่างเมื่อกี้ตรงตัวอย่างนะร้อยหนึ่งไม่เอานะ
ใช่ สมเหตุสมผล อ่า
นะสมมุติว่าตอนนี้มีเงินอยู่เก้าร้อยห้าสิบเอาเอาได้นะผมผมมาเท่านี้จริงๆอ่าคุยกัน
อ่า ใช่เดี๋ยวมันจะต้องมีเงินขึ้นทางด่วนด้วยนะเออเผื่อเผื่อขึ้นทางด่วนกลับบ้านด้วย
อ่า นั่นคือเหตุผล
อ่าใช่
เราก็จะ
อ่า
อ่าเราช่วยค่าทางด่วนร้อยหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเนี่ยเพราะนั้น
อันนี้ใบ อันนี้ sub สิบนิ้วแล้วใช่ไหมคะ อันนี้
อ่า
sub สิบสองนิ้ว
อันนี้ตัวอย่างนะอันนี้เราตัวอย่างนะ
เราไม่ได้ตั้งราคาสูงนะ เอาราคาที่ที่เราบอกหน้าร้าน
ตัวอย่าง อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
พันสอง
ไม่ไม่อันนี้กี่นิ้ว
สิบนิ้ว
อันนี้สิบสองนิ้วอ่ะผมบอกตรงๆสิบสองนิ้วผมขอพันสอง
สิบสองนิ้ว พันหก ยกไปเลย
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมผมขอสิบหกนิ้วราคาเท่าสิบสองนิ้วอ่ะ
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
นะฮะแล้วไอ้พวกนี้ไม่ต้องอันนี้เรายกตัวอย่างนะ
ใช่ ยกตัวอย่างอันนี้คือเบอ่า
แล้วก็มี
ทั่วไป
ยกตัวอย่างจากราคาจริง
ทั่วไป ใช่ ทั่วไปที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะมา
<laughs> แล้ว ยังมีชุดเครื่องเสียงด้วย
ใช่
โอ้โห
ชุดเครื่องเสียงที่วันนี้พี่โหน่งมาเนี่ย คือมันก็ต้องอัปเดตกันหน่อย
อ่าเดี๋ยวเราจะพูดในคลิปนั้นด้วย
นะคะงานสร้างของคนไทยมันก็ต้องอัปเดตกันหน่อย รับตั้งตั้งรับกับเอ่อของต่างชาติที่กำลังจะเข้ามานะคะอ่า
นะ ใช่เข้ามากันเยอะนะอันนี้อันนี้บอกตรงๆว่าคนไทยไม่ไม่ใช่ว่ารับมาจากที่อื่นนะอันนี้คือตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมอัดกองกองอยู่ไหม
อ่าใช่
ไม้อัดกองกองอยู่เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่สั่งไม้อัดสั่งไม้อัดจากโรงงานที่เรารู้จักแล้วก็เกรดดี
อ่า ใช่ อืม อืม
เป็นชั้นๆเนี่ยจะเห็นว่าไม้อัด
ไม้อัดของคนไทย
นี่นะฮะ
ลำโพงก็ของคนไทย
นี่นะฮะ
นะคะอ่าอันเนี้ยไม้อัดเนี้ยไม้อัดอ่าไม้อัดใช่
ไม้อัดอย่างดี เกรดดีเนี่ยนะเป็นชั้นๆนี้ ไม้อัดปุ๊บแล้วก็มาประกอบทำที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเข้ามาจากที่ไหนเลย
ใช่ อ่า
นะฮะ
ก็ก็เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเออไม้คนไทยลำโพงก็ของคนไทยใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ลำโพงก็โรงงานของคนไทย อ่าหรือไม่ก็เป็นโรงงานที่ของต่างประเทศที่เราไปประมูลมา
ใช่ เออใช่ แล้วก็ถ้าถ้าเห็นว่าสินค้าตัวไหนที่เราไม่ได้เป็น
ได้ลำโพงคุณภาพดีๆ
เอ่อไม่มีของคนไทย เรานำเข้ามาเราก็อาจจะเลือกนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาเราบริการหลังการขายเนี่ย
ฮะ
มันจะง่าย
อืม
อ่ามันจะง่ายหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูลำโพงที่ประกอบเสร็จแล้วอันนี้คือชุดของลำโพงนะ
อ่า
ลำโพงที่ที่ยังรอประกอบเดี๋ยวเราไปดูดอกลำโพงบ้างดีกว่า
อ่า
นะคุยมาเยอะแล้วดูดอกลำโพงดีกว่านะฮะ